ลุ้นครม.ลดภาษีน้ำมัน อุ้มดีเซล 2 บาทถึง 3 บาทต่อลิตร สูตรผสมผสานกันระหว่างเงินกองทุน กับภาษีสรรพสามิต เอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้ก่อน เรื่องสำคัญเลยนะเนี่ย ในที่ประชุมครม.วันนี้ เขาให้จับตาดูว่า มาตรการในการดูแลพลังงาน ก็คืออุ้มราคาน้ำมันเนี่ย จะเข้าครม.ไหม อันที่หนึ่งนะเข้าครม.ไหม เพราะมันยังไม่ชัด รัฐมนตรีพลังงานสุพัฒนพงษ์เนี่ย ท่านก็ยังตอบไม่ชัดเมื่อวาน นะเพราะบอกแต่ว่า เข้าครม.วันนี้15 กุมภาได้หรือไม่เนี่ยต้องรอดูความชัดเจนในเรื่องของภาษีสรรพสามิตด้วย เพราะว่า เรื่องภาษีเนี่ย มันเป็นเรื่องของกระทรวงการคลัง ของท่านเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กองทุนน้ำมัน นะฉะนั้นต้องดูของกระทรวงการคลังเขาด้วยภาษีสรรพสามิตน้ำมัน แต่ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ เขาก็รายงานตรงกันแล้วครับท่านผู้ฟังครับ ว่า แพ็กเกจเนี่ย คงจะเข้าวันนี้ และจะเป็นแพ็กเกจคู่นะครับท่านผู้ฟังครับ คือเดินไปด้วยกันสองขาเลย นะฮะระหว่าง ภาษีสรรพสามิต น้ำมัน ของกระทรวงการคลัง กับ เงินจากกองทุนน้ำมัน ในรายงานข่าวเขาบอกอย่างนี้ คาดว่ากระทรวงการคลัง จะเสนอ ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงประมาณ2 บาทถึง 3 บาทต่อลิตร โดยทุกการลดภาษีสรรพสามิต1 บาทต่อลิตรเนี่ย จากปัจจุบันที่เก็บ5 บาท 99 สตางค์ต่อลิตร จะทำให้รายได้ของรัฐบาลหายไป 2,000 ล้านบาทต่อเดือน ถ้าคิดเป็นปี ก็จะหายไปประมาณ 24,000 ล้านบาท แล้วถ้าลดทั้งหมดนะครับ ลดทั้งหมดทุกตัวที่จัดเก็บตอนนี้5 บาท 99 สตางค์ต่อลิตรเนี่ย มันจะทำให้รายได้ของรัฐ หายไปประมาณ 140,000 ล้าน ถึง 150,000 ล้านต่อปี